อันนี้มันเป็นโคขุน พวกมีของนะ
นางไม่ห่มมัน
โอ้ฝนมันจะตกอะดิ มืดมืดมาแล้วนะ
บัดก็
สี่ครับ นั่งไหนดีตรงนี้มันจะมีพนักพิงนะ
อยากจะนั่งข้างนอกไปเลยไปเลย
เหรอ
ไปอย่างพุ่นนะ
กลัวฝนนะดิตอนนี้ มันมืดมาแล้วนะ
ไปไหน ไปอย่างที่นั่งยากๆข้างไหน
เนี่ยตรงนี้ดีกว่าข้างในนะไป ไม่ได้มันไม่ได้ริมน้ำหรอกว่ามันเต็มหมดแล้ว
แนะนำเป็นข้างในดีกว่า